กำลังนั่งดินเนอร์สบายๆ จิบเครื่องดื่มเย็นๆในบรรยากาศริมหาดที่มีผู้คนคึกคัก จู่ๆ ก็เหมือนกำลังเข้าฉากหนัง แขกที่ไม่ได้รับเชิญบุกเข้ามา และแขกคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ ที่พาความตื่นเต้นระดับจูราสสิกพาร์คมาให้ถึงโต๊ะอาหารเลย ดูจากในคลิปนี้ ทุกอย่างกำลังสงบเงียบ จนกระทั่งอาเฮียตัวมหึมาของเราปรากฏตัว แคปชั่นที่บอกว่า P O V your dinner gets interrupted by a whole dinosaur นี่คือถูกต้องที่สุด ลองดูปฏิกิริยาของทุกคนสิ จากที่นั่งชิลๆ ก็กลายเป็นวิ่งหนีกันอลหม่านในพริบตา เสียง oh shit ที่ได้ยินนี่มันคือความตกใจปนฮาจริง ๆ ค่ะ เฮียเขามาแบบไม่เกรงใจใคร วิ่งผ่านกลางวงสนทนาไปเลย มันไม่ได้มาหาเรื่อง แต่มันมาแบบ ฉันกำลังรีบ ขอทางหน่อย หลายคนอาจจะตกใจจนลืมไปเลยว่ากำลังกินอะไรอยู่ บางคนก็รีบเก็บของ บางคนก็กระโดดถอยหลัง แต่นี่แหละคือเสน่ห์ที่คาดไม่ถึงของการเที่ยวเมืองไทย บางคนอาจจะคิดว่านี่มันอันตรายหรือเปล่า จริงๆ แล้วตัวเงินตัวทองพวกนี้โดยธรรมชาติแล้วจะขี้อายและจะหนีคนมากกว่า แต่ถ้าคุณเผลอไปขวางทางหรือทำให้มันตกใจ มันก็พร้อมจะวิ่งแบบสุดชีวิตเหมือนในคลิปนี้ล่ะค่ะ ซึ่งการวิ่งผ่านไปแบบเร็วๆ นี้แหละ ที่ทำให้เกิดซีนสุดไวรัลนี้ขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อนเรามาเปลี่ยนมุมมองกันดีกว่า สัตว์เลื้อยคลานสุดเท่ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นแค่ตัวก่อกวน แต่มันคือหนึ่งใน Soft Power หรือเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวของไทยเลยนะคะ การที่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้มาเห็นมังกรตัวเป็นๆวิ่งอยู่กลางเมือง ในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่ในร้านอาหาร มันคือประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่ไหนในโลก มันคือเรื่องที่พวกเขาจะกลับไปเล่าให้เพื่อนฟังอย่างสนุกปากเลยว่า ฉันเจอไดโนเสาร์กำลังวิ่งหนีฝนที่เมืองไทย สำหรับคนไทยเราเราจะเรียกมันอย่างสุภาพว่า ตัวเงินตัวทอง ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงความมงคล แต่ในภาษาอังกฤษมันคือ Asian Water Monitor หรือ monitor lizard ซึ่งดูทรงพลังและน่าสนใจมากสำหรับชาวต่างชาติ มันดูคล้ายจระเข้ผสมไดโนเสาร์ตัวเล็กๆ ที่ไม่ดุร้ายเท่า มันคือ Unseen Thailand ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ถ้าใครเคยไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ สวนสาธารณะใหญ่ ๆ อย่างสวนลุมพินีในกรุงเทพ หรือเกาะทางใต้ที่มีป่าอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีโอกาสได้เจอเจ้าสัตว์ผู้สง่างามตัวนี้ได้อย่างง่ายดาย และมันก็ใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนได้อย่างน่าทึ่ง นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ที่ทำให้ไทยแตกต่าง สรุปแล้วเหตุการณ์ในคลิปนี้เป็นการเตือนใจที่ตลกและน่ารักว่า เมืองไทยเป็นสถานที่ที่ธรรมชาติ และชีวิตเมืองอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน การเจอ monitor lizard ตัวยักษ์วิ่งผ่านโต๊ะอาหาร อาจจะทำให้เราตกใจ แต่มันคือส่วนหนึ่งของความสนุกในการท่องเที่ยวแบบไทยๆ ถ้าคุณเจอมันไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องวิ่งเข้าหา แค่อยู่ห่างๆ และปล่อยให้มันทำธุระของมันไป แล้วคุณจะได้ภาพนิ่งหรือวิดีโอที่น่าจดจำกลับไปอวดเพื่อนๆแน่นอน เพราะนี่คือไทยแลนด์ ดินแดนที่มังกรวิ่งผ่านหน้าคุณได้ทุกเมื่อ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์เซอร์ไพรส์ระหว่างทานข้าวที่เมืองไทยแบบนี้บ้างไหม มาแชร์กันในคอมเมนต์เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดความตื่นเต้นในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ